ท่านแรกนะครับแน่นอนครับนี่เป็นแม่บ้านนะคอยดูแลบริษัทสร้างสุขนี้นะฮะพี่กี้ของเรานั่นเองคุณกี้นิโคลเทริโอครับ และแน่นอนครับพนักงานที่มาช่วยเสริมสร้างความสุขนะฮะน้องตีครับผม น้องพะแพง น้องโต้ น้องต่อ และน้องปุ้ยมาแล้ว เชิญเลยครับ นี่ มากันพร้อมทั้งบริษัทเลยนะฮะ วันนี้หยุดบริษัทวันหนึ่งเหรอครับหรือไงฮะ
ใช่ค่ะวันนี้หยุดค่ะ
วันนี้หยุดมาแถลงข่าวงานคอนเสิร์ตกันก่อนนะครับเอาละครับเริ่มจากนี่เริ่มจาก พี่กี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะในฐานะที่เป็นคนคอยดูแลความเรียบร้อยอะไรต่างๆของบริษัทเป็นไงครับบริษัทเปิดมานี่ตอบรับกระแสตอบรับ feedback เป็นไงบ้างครับ
ก็ ดีค่ะก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนะคะผู้บริหารทุกท่านนะคะ
ครับ
ก็
ปลดได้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 
ค่ะแล้วขอขอบคุณแฟนคลับของ พวก AF ไม่มีป้ายไฟของพี่กี้เลยนะคะสั่งทำอยู่ค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าได้นะคะ
นะ
ก็
กำลังขดกอไก่อยู่ข้างหลัง
บริษัทสร้างสุขนี้ตั้งแต่เปิดกิจการมาเนี่ยเราก็ได้สร้างความสุขให้กับลูกค้าทุกคนเลยที่มารวมถึงพวกเรากันเองก็มีความสุขมากนะคะที่ได้ทำเรื่องนี้ด้วยกันก็มีความรู้สึกว่าที่เอกถามว่าพี่กี้เป็นแม่บ้าน
ครับ ครับผม อ่า
ก็หลักๆก็คือเป็นคน ควบคุม
อ่า
สิ่งที่เกิดขึ้นรอบข้าง
ครับ
ซึ่งมันวุ่นวายมากคือแบบซนเป็นลิงมากเลยบางคนอะไรเงี้ย
ใครครับ
ฮะ
ใครครับ
นี่ คนนี้
<laughs> คนนี้เลยเหรอโอ้โห
ตีมีบ้างแต่แบบตีจะแบบออกนิ่งๆอะไรเงี้ยแต่เนี่ยซนมากคนนี้ซนมากพ่อแพง
ตีมีบ้าง ซนที่สุดเลยก็ต้องคอยควบคุมความซนของเขา
นึกว่าซนสุดแล้วพ่อแพงนี่มาที่โอ้โห
ฮะ ยิ่งกว่าเหรอ เฮ้ยผู้หญิงนะเนี่ย
ก็แบบแก่นๆน่ะแก่นๆค่ะ
อ๋อ นะครับ
ก็ดีค่ะก็ดีก็สนุกดีค่ะ
นะครับ สร้างความสุขคือจริงๆแล้วสร้างความสุขให้กับทั้งคนดูเองแล้วก็ความสุขให้กับพวกเราที่มาทำงานด้วยกันด้วยใช่ไหมครับเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องจัดงานคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาแล้วล่ะขอบคุณคนสร้างสุขนะฮะต้องถามพวกเรานิดนึงนะฮะว่ามีการเตรียมตัวกันยังไงบ้างเพื่อที่จะมอบอะไรบ้างให้กับทุกๆคนที่จะไปชมในงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ใครเอ่ยว่าไงครับต้อนครับ
อ่า ขอเชิญตีครับ
อ้าวพูดเหมือนจะพูดเอง
แล้ว ยกไมค์ขึ้นมาพูดทำไม
เชิญให้เขาก่อน
อ๋อโอเคครับตีครับ
ครับผมก็ส่วนตัวผมเองก็คงจะเตรียมเพลงเพราะๆไปแล้วอาจจะเป็นซิงเกิลใหม่ผมด้วยแล้วก็อาจจะเพลงที่ผ่านๆมาที่ผมเคยร้องอะไรนี้ครับ
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าในคอนเสิร์ตนี้จะมีเป็นละครสั้นๆด้วยใช่ไหมครับก็เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงครับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
เพราะตอนนี้ ยังไม่รู้
ก็ ยัง
เดี๋ยวซ้อม
เดี๋ยวซ้อมอีกทีใช่ครับ
พี่กุ้งมองได้
เดี๋ยว พี่ก็บอกให้อย่าเสียงดัง อ๋อใช่ไหมคืออะไรนะพระคือเป็นอะไรละครกึ่งคอนเสิร์ตอย่างนี้เหรอหรือยังไงนะ อ้าว นี่มาละ
คงประมาณนั้นนะคะ
คงประมาณนั้น
จะเป็นในเรื่องของการ
พะแพงนางเอกตี๋พระเอกอะไรเงี้ย
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ ก็เป็นประมาณว่าแบบว่าเป็นร้องเพลงให้คนมีความสุขมากกว่า
อ๋อ นะครับคนอื่นๆแล้วมีเตรียมอะไรยังไงไปบ้างครับตอน
ก็อันนี้ขนาดไม่ต้องเตรียมดูจากวิดีโอเมื่อกี้ คนดูคงจะได้แบบรับหลายรสชาติมากๆไม่ว่าจะเป็นโปงลางหรือว่าใครก็ตามศิลปินที่เราก็ อาจจะดูนะครับคือเราเป็นนักร้องอยู่แล้วก็คือหน้าที่ของเราคือสร้างความสุขให้กับทุกคนดูอยู่แล้วแล้ววันนี้
ครับ ครับ
การรวมตัวของคนที่สร้างสุขบริษัทสร้างสุขเพื่อมาร้องเพลงให้กับคนฟังได้ฟังกันอีกโอ้โห
ทำไมครับผม
แต่พี่กี้อ่ะอยากดูน้องมากเลยอ่ะ
ทำไม
คือไม่เราเราฮะ
ฮะ ก็ติดตามพี่กี้มาตลอดนะครับ
คือคอนเสิร์ตนี้มันพิเศษตรงไหนรู้ไหมคะ
ยังไงครับ
คือเราได้ดูกันเอง
อ๋อ
คือปกติกี้ก็จะไม่ค่อยได้ดูคือ AF กี้ก็ไปดูบ้าง แต่ว่ากี้ก็ไม่ได้ดูทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เคยเห็นร้องสด
ตอนนี้เขา AF รุ่นล่าสุดเลยนะครับผม
ฮะ
แล้วครับ
เอ้าพี่กี้
ไม่ใช่
นี่
ใช่เหรอ
ไปอามพี่เขาคือตอนเรา
ไม่อะเรารู้อ่ะ
ตอนเราถ่ายเล่นละครด้วยกันเนี่ยแล้วก็มานั่งพูดกันว่าเฮ้ยนักร้องเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นพี่เจพี่กี้
กี้
มี
ตี
อาตีต้อนอย่างเงี้ยแล้วมีคนที่เขาเป็นบอยแบนด์บอยแบนด์
ฮีโร่ฮีโร่
พี่ฮีโร่เขาก็เคยออกเทปก็ไม่เคยฟังกันร้องสดๆก็มีแต่เอา คลิปใน YouTube มาเปิดดู
มาเปิดดู
อ๋อมาดูกันเองมาดูกันเอง
ดูกันเองแต่ว่านี่คือเราได้มามอบความสุขให้กับคนดูด้วย
นี่
ของใครเก่าสุด
ใครเก่าสุด
พี่เจพี่เจพี่เจเมาได้ไม่อยู่ไม่อยู่เมาได้พี่เจเก่าสุด
อัลบั้มแรกพี่เจนี่ผมประมาณ 3-4 ขวบเอง
โอ้โห
แต่จริงนะ
แต่มันจริงนะแต่ว่ายังอมตะถึงทุกวันนี้นะ
Legend Legend Legend
นะครับต่อมาปุ้ยล่ะเป็นไงบ้างเอ่ยมีอะไร ที่จะเตรียมมอบให้กับทุกๆคนแล้วก็จากการได้เข้ามาสู่บริษัทนี้เป็นไงบ้างครับผมพูดคุยหน่อย
เตรียมว่าจะไปขึ้นคอนเสิร์ต
เตรียม
ทรงผมใหม่ทรงผมใหม่
อ๋อ
ใหม่อย่างแรก
ทรงอะไรเขาเรียกว่าทรงอะไรครับ
ทรงลาดกระเทอะไรไม่รู้นะ
ลาดกระเท
เป็นทรงใหม่นะไม่ ครับ
สไตล์อังกฤษ
อังกฤษอะไร
แต่หน้านี่ไม่รู้ที่ไหน
เหมือนโทนี่ไหมพี่โทนี่
โทนี่อะไร
เหมือนโทนี่โทนี่จา
อ๋อจะบอกโทนี่ลากแก่น
ไม่โทนี่ลากแก่น
จา
แก่น
โอเค
โอเค
ก็มีเดี๋ยวจะไปซ้อมเต้นกันนะ
อ๋อ
ใช่
มีเต้นด้วยเหรอ เต้นแบบยังไงบอยแบนด์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ต้นเต้นหรือเปล่าคะ
ต้นเต้นไหมครับ
ซ้อมเต้นนะ
แล้วครับ
ด้านหลังบอกให้เต้นมีซ้อมเต้นด้วย
ครับ
แค่นี้
ตอนช่วย
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
มีเต้น
ร้องเพลงไหมร้องเพลง
ถ้าได้ยินนะน่าจะรวมๆกันช่วยๆกันร้อง
อ๋อ
เพราะว่าร้องไม่ค่อยเป็นครับ
มีแจมกัน
ร้องไม่
<laughs> มีแจมกันอะไรอย่างนี้นะฮะมุกสดๆมุกอะไรพวกนี้เตรียมตัวกันไปเจออะไรบ้างไหมบนเวทีครับผม
คงเยอะอะค่ะ
คงเยอะนะ อยากให้คนอื่นรู้ตัวนะพี่ว่า
ไอ้คิดว่าเป็นสคริปต์นะ
พี่เอกมาช่วยกันร้องดีกว่า
โอ้โหไม่ไหวแล้วครับ อ่ะทีนี้นะครับแล้วอันนี้คือการเตรียมตัวของทุกๆคนแล้วคนที่จะไปดูล่ะครับ มีในฐานะของเรียกว่าคนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยอยากจะบอกให้คนดูได้เตรียมอะไรไปบ้าง ที่จะไปในงานคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยครับ
อาวุโสไปก่อนแล้วกันนะคะก็คิดว่าคอนเสิร์ตนี้เนี่ยนะคะอยู่ในช่วงที่เป็นช่วงเทศกาลด้วยนะคะช่วงแห่งความสุขก็คิดว่าพวกเราได้รวมกันเนี่ยเพื่อมอบความสุขให้กับคนที่มาดูคิดว่า
พี่กี้ ครับ
ไปด้วยความสุขกลับไปก็ยิ่งสุขกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าเสียงเพลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบช่วยมากๆในเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วเราก็จะมีแต่เพลงอย่างของกี้เนี่ยส่วนของกี้นี่กี้ก็เลือกเพลงไว้แล้วว่าเพลงของกี้ก็จะเป็นเพลงที่มี
ใช่ ครับ อ๋อ
บุษบา
ความหมายดี
โอ้โห
ฮะ
บุษบาไหมครับเนี่ย
ก็นิดนึงก็มีขอสักนะ
อ๋อ
พี่เอกบอกว่าหนูเป็นแฟ
แล้วเป็นบีทสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นพี่มาตั้งแต่เด็กค่ะ
กี่คนไม่ต้องบอกว่าเด็กแค่ไหน
เพลงนี้ไงต่อไปนี้นะ
ต่อไปนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เพลงนั้นอาจจะไม่เพราะว่ามันเป็นเพลงงอนๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จะเน้นเพลงความสุขความสุข
ความสุขความสุขใช่ไหมครับ
ความสุขความสุขสนุกสนุกแบบว่ากระดึบกระดับเต้นได้อะไรเงี้ยคือมันแน่นอนนะคะแล้วตอนไหน
อ๋อ ตอนไหนตอนให้คนดูไปเตรียมตัวยังไงบ้าง
คือไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับเตรียมตัวให้ร่างกายให้แข็งแรงให้พร้อมแล้วก็เตรียมใจที่จะมาเปิดรับความสุขที่พวกเราให้ไป
นี่
แค่นั้นเองวันนั้นอยากให้ทั้งฮอลเนี่ยมีแต่ความสุขแล้วก็มาจอยกันให้เต็มที่เลย
นะครับผมด้านหลังนะครับผมเป็นไงบ้างเอ่ยตีครับ
เหมือนกันครับเหมือนกันก็อยากให้คนที่ไปดูคอนเสิร์ตนะครับอยากให้
เตรียมตังค์ก็ได้ให้มาให้
เตรียมค่ารถแล้วกัน
เพราะไหนไหนก็เข้าฟรีแล้ว นะ
มีเป็นพวงมาลัยมาคล้องคอตีอย่างเงี้ย
ครับผม นั่นคือผมอยากจะบอกอย่างนึงคือใครที่มาดูคอนเสิร์ตไม่ต้องเรียบร้อยนะครับคือถ้าเกิดว่ามีเพลงอะไรที่ร้องได้ไม่ต้องอายที่จะร้องนะครับหรือว่าเพลงไหนที่เต้นก็เต้นออกมาเลยไม่ต้องแบบนั่งแบบอะไรเงี้ยครับ
นะ มัน
คืออยากให้สนุกกันจริงๆใช่ใช่ครับ
อย่าถึงขนาดนั่งพับเพียบดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องขนาดนั้น
ใช่ใช่คืออยากให้สนุกจริง
ไปวัดนะครับผม สวัสดี
ว่าไงครับผม
ก็ไปผ่อนคลายครับไปสนุกไปปลดปล่อยอะไรอย่างนี้ครับดูจะได้มีความสุขกลับบ้านครับ
ไปผ่อนคลาย ใครเครียดอยู่นี่ต้องไปเลย
ครับผม
นะครับ
ให้ทุกคนก็มากันเยอะๆมาดูพวกเราเล่นคอนเสิร์ตกันไม่บ่อยนะที่จะมีศิลปินแบบว่าเยอะๆมารวมตัวกันแล้วก็มาสร้างความสุขด้วยกันเพื่อทุกๆคนให้มีความสุขกลับไปบ้านนะคะอยากจะให้มากันเยอะๆแล้วก็รักษาสุขภาพดีๆแล้วก็เดินทางมาปลอดภัยด้วยค่ะ
ครับ สาธุ ว่าไงบอกหน่อยบอกหน่อย
หากใครมีความทุกข์ ฮะหากใครมีความทุกข์ใจอะไรนะฮะยังสร้างสุขให้ตัวเองไม่ได้เดี๋ยวพวกเราจะช่วยสร้างสุขให้กับคนดูทุกท่านเองครับ
คม
สุดยอด
ทรงผมใหม่พร้อมกับคำพูดคม
นี่แหละคือข้อดีของการเป็นคนที่ตอบคนสุดท้าย นะมันจะมีการรวบรวมเรียบเรียงออกมาแต่ว่าสุดแจง <laughs> นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับรู้สึกว่าพวกเวลาในอยู่ในคอนเสิร์ตมันก็ต้องมีแบบพวกอะไรนะไฟป้ายเชียร์อะไรต่างๆนี้ใช่ไหมนะครับหน้างานมีขาย เอา
มีด้วย
จริง
ภาพเลยก็จริง
หน้างานของเราในวันนั้น ไม่มีขาย นะคือเตรียมไปนะฮะเตรียมกันไปแบบเรียกว่าอะไรนะเอาแบบให้เต็มที่นะจะมีพี่กี้จะมีพี่ต้นจะมีอะไรยังไงได้หมดเลย
เตรียมไปให้เต็มที่แต่คือ ถูกแต่กะเขาก็จะไม่ให้เอาเข้าไป
ให้เอา
เอาให้เขาเข้าไป
ได้เขาได้
ยกเว้นชื่อต้นอะไรนี้เราไม่ให้ โอ้โห
ไว้
กลับไปอ่ะก็เตรียมกันไปได้เต็มที่เลยนะครับผมเพราะว่าใน Impact Arena เมืองทองธานีนี่จุคนได้เยอะมากเหมือนกันนะครับผมเอาละครับที่สำคัญนะฮะอีกหนึ่ง big surprise นะครับผมนั่นก็คือเมื่อกี้เราเห็นด้วยแล้ว big surprise โปงลางสะออนนั่นเองใช่ไหมครับโปงลางสะออนนะครับที่เขาบอกว่ามาครั้งนี้เนี่ยนะครับครบทีมแล้วก็ชุดใหญ่นะฮะมาร่วมงานกับเราด้วยนะครับแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นละครกึ่งคอนเสิร์ตแล้วก็ซ้อนด้วยคอนเสิร์ตอีก <laughs> เป็นไงครับ
มันคืออะไร
ยังไง
ก็ต้องไปดูกันในวันนั้น ศิลปินยังไม่รู้ผมก็
ผมก็อยู่ในส่วนของผม
ละครกึ่งคอนเสิร์ตและซ้อนด้วยคอนเสิร์ตมันลึกลับซับซ้อนและซ่อนเงื่อนผูกปม
เหมือนหนัง Inception ใช่ป่ะฝันซ้อนฝันซ้อนฝันซ้อนฝัน
ไม่รู้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปผมพูดไปแล้วอ่ะต้องทำให้เป็นตามที่ผมพูดอ่ะโอเคป่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคป่ะ
แต่น่าติดตามค่ะน่าติดตามมากค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความสุขมีให้แน่นอนนะครับในวันนั้นแบบเต็มที่เลยนะฮะพี่กี้สุดท้ายแล้วกันสุดท้ายเป็นตัวแทนของบริษัทสร้างสุขอยากจะบอกอะไรกับพี่ๆสื่อมวลชน ผู้บริหารหรือว่าทุกๆคนที่ทำให้บริษัทนี้เกิดขึ้นมาได้แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตในวันที่ 24 นี้ด้วยฝากอะไรถึงทุกๆคนหน่อยครับผม
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ที่ทำให้บริษัทสร้างสุขเกิดขึ้นมาได้นะคะทั้งพี่กุ้งพี่อู๊ดนะคะ TQM และสปอนเซอร์หลายๆท่านแล้วทางช่อง 9 ด้วยพวกเราเนี่ยได้ ทำงานอย่างมีความสุขจริงๆแล้วดีใจมากๆที่ได้มาเป็นครอบครัวหนึ่งนะคะที่ไม่มากก็น้อยเนี่ยก็ได้มอบความสุขให้กับท่านผู้ชมทางบ้านในช่วงเวลาที่ตอนนี้โลกเราเนี่ยน่าเป็นห่วงเหลือเกินนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราจะต้อง มาอยู่ด้วยกันช่วยกันแล้วก็มอบความสุขให้กันและกันให้มากๆจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเรา พวกเราบริษัทสร้างสุขและเพื่อนๆนะคะก็อยากให้ทุกท่านได้มาร่วมสนุกกับเราในวันที่ 24 เดือนหน้าที่ Impact Arena ค่ะขอบพระคุณสื่อมวลชนด้วยนะคะแล้วก็ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะคะให้มากันเยอะๆเพราะว่าเป็นฟรีคอนเสิร์ตค่ะ
เย้ ครับไปร่วมกันนะฮะส่งท้ายปีเสือต้อนรับปีกระต่ายน้อยนะฮะพร้อมๆกัน 24 ธันวาคม Impact Arena เมืองทองธานีนะครับยังไงติดตามในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี้นะฮะสำหรับละครนี้สำหรับใครที่อยากจะได้รับบัตรแล้วก็ไปชมนะฮะร่วมสนุกแล้วก็ร่วมมันกันในคอนเสิร์ตนะครับขอบคุณนักแสดงของเราทุกๆท่านเลยนะครับพี่กี้ครับผมน้องตี๋นะครับน้องพะแพงนะครับน้องต้อนนะครับน้องต่อแล้วก็น้องปุ้ยนั่นเองนะครับก็ในโอกาสนี้เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะฮะบริเวณด้านหน้าเดี๋ยวเราจัด blocking นะครับพื้นที่กันนิดนึงก่อนดีกว่านะครับผมอ่ะตี๋ปีนเก้าอี้เลยครับเชิญครับ แล้วขอเชิญผู้บริหารของเรานะครับพี่กุ้งอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมพี่กุ้งนะครับแล้วก็คุณแป๊บนึงนะครับ เรียนเชิญพี่กุ้งนะครับ แล้วก็ประธานบริหารนะครับผมคุณอัญชลินพันธิพานะครับและรองประธานบริหารนะครับคุณนภัสนันท์นะครับพันธิพาครับเรียนเชิญเลยครับ ครับ TQM Insurance Broker จำกัดนะฮะ เรียนเชิญผู้บริหารของเราเลยนะครับ ครับเชิญคุณอัญชลินพันธิพานะครับคุณนภัสนันท์พันธิพานะครับแล้วก็พี่กุ้งบุญธนิบุญศิลป์นะครับถ่ายภาพร่วมกับ ทุกๆคนนะฮะในบริษัทสร้างสุขนะฮะ ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ด้วยครับด้านนี้ด้วยครับ โอเค เอาละครับลำดับต่อไปอีกนิดนึงนะครับผมขอเรียนเชิญผู้บริหารอีกครั้งหนึ่งนะครับจากบริษัทประกันภัยทุกบริษัทเลยนะฮะร่วมถ่ายภาพอีกครั้งหนึ่งบนเวทีเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญทุกท่านเลยฮะ